สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอาจจะเคยรู้สึกนะคะ ความรู้สึกผิดเวลาที่เราอยากจะพักผ่อนนะคะ เคยเป็นไหมคะแบบว่าแค่คิดว่าจะหยุดแป๊บหนึ่งเอนหลังนิดหน่อย แต่ในใจมันกลับมีเสียงถามว่า นี่เราขี้เกียจไปหรือเปล่ากำลังเสียเวลาหรือเปล่า
ครับ เป็นความรู้สึกที่พบได้บ่อยเลยครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร จริง ๆ มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลอริดาที่พูดถึงเรื่องนี้โดยตรงเลยนะครับ เขาใช้คำว่า relaxation anxiety
Relaxation anxiety
ครับ หรือภาวะวิตกกังวลเมื่อต้องผ่อนคลาย คือแทนที่จะรู้สึกสบายใจนะ บางคนกลับรู้สึกกระวนกระวาย หรือเครียดกว่าเดิมอีกเวลาที่มีเวลาว่างหรือตั้งใจจะพักผ่อนนะครับ
อืแปลกดีนะคะ ทั้งที่การพักมันควรจะช่วยให้ผ่อนคลายแท้ๆ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะคะ พอจะมีคำอธิบายไหมคะ
ครับ จากข้อมูลที่เราดูกันมา มันมีหลายสาเหตุเลยนะครับที่ซ้อนๆกันอยู่
ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของความคิดความเชื่อของเราเอง ที่อาจจะถูกปลูกฝังมาว่า คุณค่าของเราเนี่ยมันอยู่ที่การทำงาน การทำอะไรตลอดเวลา
อ๋อ พอหยุดทำก็เลยรู้สึกเหมือนไม่มีค่า หรือดูไม่ขยัน
ใช่ครับประมาณนั้นเลย แล้วก็มีเรื่องของค่านิยมสังคมด้วย สังคมเรามักจะยกย่องคนที่ดูยุ่งๆทำงานหนักตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เห็นบ่อยเลย
พอเป็นแบบนั้นการพักผ่อนมันก็เลยดูเหมือนเป็นเรื่องไม่ปกติ หรืออาจจะถูกมองว่าไม่ทุ่มเท ไม่มุ่งมั่นพออะไรแบบนั้นนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันมีแรงกดดันจากข้างนอกด้วย แล้วในข้อมูลมีพูดถึง FOMO ด้วยใช่ไหมคะ Fear of Missing Out อันนี้เกี่ยวกันยังไงคะ
เกี่ยวมากเลยครับ FOMO ในที่นี้ก็คือความกลัว กลัวว่าจะพลาดอะไรไป กลัวตามคนอื่นไม่ทัน กลัวตกข่าว ตกเทรนด์ตกขบวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆ ก็ตาม พอจะพักก็เลยอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ คนอื่นเขาไปถึงไหนกันแล้ว เราหยุดอยู่กับที่หรือเปล่า
อ๋อ ก็เลยเลือกที่จะไม่พักดีกว่ากลัวตามไม่ทัน
ครับผม แล้วก็มีอีกอย่างคือ perfectionism
ความสมบูรณ์แบบนิยม
พัก มันเหมือนมีเสียงในหัวคอยบอกว่า ยังพักไม่ได้ ต้องให้ทำให้เสร็จสมบูรณ์ก่อน ซึ่งมันก็ไม่เคยมีคำว่าสมบูรณ์แบบจริง ๆ สักทีเนาะ
จริงค่ะ มันเป็นกับดักความคิดจริง ๆ สรุปก็คือมีทั้งเรื่อง mindset ค่านิยมสังคม FOMO แล้วก็ perfectionism ทั้งหมดนี้มารวมกันทำให้การพักผ่อนมันยากจังเลย รู้สึกผิดตลอด พอเราพอจะเห็นที่มาแล้ว มีวิธีจัดการกับความรู้สึกผิดพวกนี้บ้างไหมคะ
มีครับ มีหลายวิธีที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้จริงด้วย วิธีแรกที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ต้องเปลี่ยนมุมมองก่อนครับ reframe ความคิดเรา
เปลี่ยนมุมมองยังไงคะ
คือแทนที่จะมองว่าการพักคือการเสียเวลาหรือความเกียจคร้าน ให้มองว่ามันคือการฟื้นฟูครับ recovery ที่จำเป็น
ฟื้นฟู
ใช่ครับ เหมือนเราชาร์จแบตมือถือนั่นแหละ เราชาร์จเพื่อให้มันกลับมาใช้งานได้เต็มที่ใช่ไหมครับ ร่างกายจิตใจเราก็เหมือนกัน ต้องการการชาร์จ การฟื้นฟู เพื่อให้กลับมามีพลังนะครับ
อืม พอใช้คำว่าฟื้นฟูมันฟังดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ดูเป็นเรื่องจำเป็นไม่ใช่เรื่องน่าอาย
ครับผม มันช่วยเบี่ยงความรู้สึกได้เยอะเลย
แล้วมีวิธีอื่นอีกไหมคะ นอกจากการเปลี่ยนมุมมอง
มีครับ อีกวิธีคือ เริ่มจากเล็กๆก่อน หรือ micro rest
Micro rest พักสั้นๆนะคะ
ใช่ครับ ไม่ต้องรอวันหยุดยาวเสมอไป ลองหาเวลาพักสั้นๆ แค่ 3 นาที 5 นาทีระหว่างวัน อาจจะแค่ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสาย หายใจลึกๆ สัก 5-6 ครั้ง หรือมองออกไปนอกหน้าต่าง มองต้นไม้เขียวๆ ก็ได้ หรือแค่นั่งเงียบๆ จดความคิดอะไรสั้นๆ ก็ช่วยได้ครับ
อ๋อ แค่นิดเดียวก็ถือว่าเป็นการพักแล้ว
ครับ การพักเล็กๆ แต่ทำบ่อยๆ เนี่ย มันจะช่วยให้เราคุ้นเคยกับการหยุดพัก แล้วก็จะค่อยๆ ลดความรู้สึกผิดลงได้ แถมยังช่วยลดความเครียดสะสมได้ดีด้วยนะครับ
น่าสนใจค่ะ การพักสั้นๆ บ่อยๆ แล้วไอเดียเรื่องใบอนุญาตให้ตัวเองพักล่ะคะ หรือ permission slip อันนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อ อันนี้ก็ดีครับ มันเหมือนการยอมรับความต้องการพักผ่อนของตัวเองอย่างเป็นทางการ อาจจะเขียนโน้ตง่ายๆ แปะไว้ที่โต๊ะเลยว่า อนุญาตให้ตัวเองพัก 15 นาทีตอนบ่ายได้นะ ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรแบบนี้
เหมือนการบอกตัวเองชัด
ใช่ครับ หรืออาจจะจัดมุมเล็กๆ ในบ้านให้เป็นมุมพักผ่อนโดยเฉพาะ แยกจากโต๊ะทำงาน เพื่อสร้างขอบเขตให้ชัดเจนว่า เออ ตรงนี้คือพื้นที่สำหรับการพักผ่อนนะ
ๆ สร้างพื้นที่ทางกายและใจไปพร้อมกันเลยนะคะ
ครับผมควบคู่ไปกับการฝึกเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion
เมตตาต่อตัวเอง
ครับ ลองสังเกตดูว่าเวลาเราอยากพัก เราพูดกับตัวเองยังไง ถ้ามันมีแต่เสียงตำหนิ เสียงกดดัน ลองเปลี่ยนมาพูดดีๆ กับตัวเอง เหมือนที่เราจะพูดให้กำลังใจเพื่อนสนิทที่เหนื่อยๆนะครับ
อืม พูดกับตัวเองดีๆ เหมือนพูดกับเพื่อนเนาะ
ครับ แล้วก็การฝึกสติหรือ mindfulness ก็ช่วยได้ คือการอยู่กับปัจจุบัน รู้ว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง เหนื่อยไหม ต้องการพักไหม รับรู้เฉยๆ โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินว่าดี หรือไม่ดี ผิดหรือถูก
ค่ะ และสุดท้ายที่ดูทำได้จริงมาก ๆ คือการจัดตารางพักใช่ไหมคะ scheduled rest
ใช่ครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาดี คือกำหนดเวลาพักลงไปในตารางเลย เหมือนเราจองเวลาประชุมนั่นแหละครับ แต่นี่คือการจองเวลาเพื่อฟื้นฟูใจ
ทำให้การพักเป็นเรื่องสำคัญที่เราวางแผนไว้
ถูกต้องครับ มันช่วยให้เราให้ความสำคัญกับการพักผ่อนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องที่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้
สรุปง่ายๆก็คือ เริ่มจากเปลี่ยนมุมมองก่อน ว่าพักคือฟื้นฟูจำเป็นนะ แล้วก็ลองฝึกพักสั้นๆ บ่อยๆ ให้คุ้นเคย อนุญาตตัวเองอาจจะเขียนบอก หรือสร้างพื้นที่พัก พูดกับตัวเองดีๆ มีเมตตา แล้วก็จัดเวลาพักให้ชัดเจนไปเลย
ใช่เลยครับ ครบถ้วนเลย ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดทีเดียว เลือกสักวิธีที่รู้สึกว่า เออ อันนี้น่าจะเหมาะกับเรา แล้วลองทำดู
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยสักนิดเดียว มันอาจจะเปิดประตูไปสู่อะไรใหม่ ๆ หรือช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นได้ขนาดไหน การให้โอกาสตัวเองได้ชาร์จพลังใจอย่างแท้จริง มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ ที่สำคัญก็ได้นะครับ